สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม อายองเซโยยลบูนนะครับผม มื้อนี้บ่าวบิวสิมาเว้าสู่ฟังนะครับผม เรื่อง อ่า อยู่ใน TikTok ที่ อ่า เป็นประเด็นกัน แบบว่า แรงงานผีน้อยในเกาหลีเนาะที่กลับบ้านไป กลับไทยไปนะครับผม บอกว่าคือจั่งเกาหลี คือจั่งคุกนะครับ บ่าวบิวก็เลยอยากมาเว้าสู่ฟัง แต่ว่าบ่าวบิวก็สิเว้าไปถอนหญ้าไปมื้อนี้ เฮ็ด เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานไปนำนะครับผม เดี๋ยวบ่าวบิวลองเฮ็ดมุมหนึ่งมันสิได้บ่ มันคือลายนี้ บ่เป็นหยังนะครับ เอาลายนี้ก็ได้ ลายนี้ก็ได้นะครับ โอ้โอ้โอ้ คุกๆคาจักหน่อยนะครับ เพราะว่าอยู่ในสวนผัก อยู่ในสวนผัก หาหม้องว่าง หา หาหม้องว่าง หาว่างจักหน่อยนะครับ สวัสดีกันอีกรอบนะครับผม สำหรับ อ่า คนที่เข้ามาเบิ่งเนาะ ตอนนี้ก็ทันได้มีคน ก็ท่าคนเข้ามาก่อนนะครับ แต่ว่าบิวก็สิถอนหญ้าไปเรื่อยนะครับ ถอนหญ้าไปนำ โอ้ แมงหลาย กล้องคือเอียงแท้น้อเนาะ เรื่องเรื่องนะครับผมก็แรงงานผีน้อยกลับบ้านไปเนาะ ก็ไปออกข่าวช่องหนึ่งนะครับผม ไปออกข่าวช่องหนึ่ง บ่าวบิวก็ไอ้นี่นะครับผมก็ไปเห็นว่า เขาบอกว่าเกาหลีคือจั่งคุกติ บ่าวบิวก็เลยฟังแล้วมันขัดขัดหูนะครับผม ขัดขัดหู บ่าวบิวก็เลยอยากมาเว้าสู่ฟังเนาะ ว่าอยู่ในเกาหลี เฮ็ดงานในเกาหลีเนี่ย มันเป็นจั่งใดนะครับ นี่นะครับผม เฮ็ดงานในเกาหลีสำบายครับ มันบ่มันให้บอกว่ามันคือคุกบ่มันบ่มันบ่คือคุกนะครับ เพราะว่าหยัง เพราะว่า <coughs> ไอ้ อยู่ในเกาหลีเนี่ย มันก็สิมีงานหลายรูปแบบนะครับผม บ่ว่าสิเป็นงานสวนงานฟาร์ม หรือสิเป็น อ่า งานโรงงานนะครับ <coughs> ส่วนที่เขาเจ้าไปอยู่ผมก็บ่รู้ อ่า บ่แน่ใจว่าสิไปอยู่ไสนะครับผม แต่ว่า ที่ว่าเหมือนคุกน่ะไปอยู่ส่วนใดของเกาหลีนะครับ เพราะว่าหยัง เพราะว่าในเกาหลีเนี่ย การที่เราเป็นผีน้อยเนี่ย มันสะดวกสบาย เข้าใจบ่ครับ มันสามารถไปไสก็ได้ สมมุติว่าเจ้าเฮ็ดงานอยู่เนี่ย เจ้าเมื่อย เจ้าบ่พอใจ บ่พอใจในหยังแหน่ บ่พอใจในเงินเดือน บ่พอใจในหม้องพักหม้องเซา บ่พอใจในหม้องเฮ็ดงานที่มันหนักมันเหนื่อย สามารถ เอ่อ สามารถย้ายงานได้นะครับผม ผีน้อยมันย้ายงานได้นะครับ
ขนาดขนาดกำลัง
มันบ่แม่นไอ้
เบิ่งสลัดมันหกหลาย
มันบ่แม่น เอ่อ เฮ็ดงานแบบ ที่แบบว่า
แล้วกะหล่ำกะหล่ำใหญ่เดะแม่
ไอ้ จั่งใดล่ะ สอบมานะครับ สอบมานี่ก็คือว่า
หลายมากกะหล่ำ
สอบมา เขาเจ้าบรรจุตรงใดก็
เบิ่งสะระแหน่
ก็คือเฮ็ดงานอยู่หม้องหั้นนะครับ บ่สามารถย้าย ย้ายได้นะครับผม สำหรับคนที่สอบมา
ขนาดเป็นป่าเลย
นะครับผม แต่ว่าเรานี่ ผีน้อยเนี่ยบ่ได้ขึ้นกับผู้ใดนะครับผม สามารถเฮ็ดได้ทุกที่นะครับผม
เขีย เขียก็เป็นหมาก
ที่เขารับนะครับผม สามารถไปได้ทุกหม้องที่เราอยากไป
หัวข้าวโพด
นะครับผม
ข้าวโพดนี่
เงินเดือนนี่อยากได้เท่าใดก็มีให้เลือกนะครับผม
ต้นน้อยน้อยเนี่ยแม่เบิ่งหมาก
บ่าวบิวสิยกตัวอย่าง
มันใหญ่เดะแต่ว่า
อ่า อย่างฟาร์มที่บ่าวบิวเฮ็ดงานอยู่เนี่ย ก็เงินเดือนก็ระดับหนึ่ง
มันบ่ขึ้นปลูกหมดเทิงผักถั่ว
แต่ว่าเราสิพอใจหรือบ่พอใจเท่านั้นเองนะครับ อย่างของบ่าวบิวอยู่นี่
หมด
ก็บ่าวบิวเฮ็ดอยู่กับเมียนะครับผม เฮ็ดสองคนผัวเมียเนาะ เงินเดือนเนี่ยเกือบแสน บ่แม่นเกือบแสนสิ แสนหน่อยหน่อยนะครับผม แสนนะครับ ตอนแรกก็บ่พอใจเรื่องเงินเดือนนะครับ
สั่งมาแต่ไทยเหนือในค่ะมันเหมือนอายุเท่าใด
ก็เลยอยากย้ายไป ทีนี้เขาเจ้า
แล้วทีนี้แม่สั่ง
อ่า เถ้าแก่ก็เลยขึ้นเงินเดือนให้อีกเที่ยหนึ่ง
ปีนี้บ่ทันแล้วหน่อยก็หนาว
นะครับผมก็เลยอยู่นี่ ข้อดีก็คือเถ้าแก่บ่วุ่นวายนะครับ เถ้าแก่บ่วุ่นวาย เถ้าแก่ปล่อยเฮ็ดงานเลย
เอาลงแล้ว เอาลงแล้วเอาลงแล้ว
นะครับผม เพราะหยัง เพราะว่าเรารู้งานเบิดแล้วนะครับ เรารู้งานเรานี่งาน
เหมือนต้นที่เราปลูกไว้ที่ยามเวลา
พอแต่เรารู้งานปึ๊บ เขาก็ปล่อยให้เราเฮ็ดนะครับผม สิให้มันคือกันทุกหม้องบ่ มันก็บ่คือนะครับผม
มันบ่มีงามัน
งานฟาร์มนี่ ถ้าเป็นชายเดี่ยวมานี่ สิอยู่
บักแตงโม
อ่า สิอยู่ที่ประมาณล้านแปดล้านเก้านะครับผม ถึงสองล้านนะครับผมงานฟาร์มนะครับผม
เขาเจ้าใหญ่
สอง อ่า ล้านเจ็ด ล้านแปด ล้านเก้า ถึงสองล้านวอนนะครับผม ดีบ่ดีอาจสิได้หลายกว่าหั้นเนาะ แล้วแต่หม้องนะครับผม งานฟาร์มบ่เป็นว่าฟาร์มหมู ฟาร์มวัว ฟาร์มแพะนะครับผม มีหลายหลายฟาร์มนะครับ ฟาร์มไก่นะครับก็มีนะครับ ไก่ไข่ ไก่เนื้อนะครับ ก็แยกไป
วัด
มันแยกไปหลายหลายอย่างนะครับผม มันคือกันกับไทยนั่นแหละ มันมีทุกอย่างนะครับผม ไทยมีหยังเกาหลีก็มีคือกันนะครับผม มีหลายกว่าหั้นอีก
ไปเขาเจ้ามีทาง
นะ ก็ต่อไปก็คืองานอาร์ไบต์ งานอาร์ไบต์นี่ <coughs> ส่วนมากนี่ บ่แม่นส่วนมาก ทั้งเบิดนะครับผม งานอาร์ไบต์นี่ทั้งเบิดเลยสิเป็นผีน้อยนะครับผม บ่ว่าสิเป็นผีน้อยไทย ผีน้อย อ่า เวียดนาม ผีน้อย ทุก ทุกประเทศรอบรอบนะครับ ที่เข้ามา บ่แม่น ห่ามึง ล้ม มันล้มพี่น้อง
ว่า
หมาก็เห่าดีดีดอกพี่น้องเอ้ย หมาก็พอหมานะครับ <coughs> เอ่อ ฮอดไสแล้วล่ะ ฮอดงานอาร์ไบต์เนาะ อาร์ไบต์เนี่ย มันสิส่วนทั้งเบิดนี่เป็นผีน้อยเบิดนะครับผม บ่มีดอกคนที่สิไป อั่น คนมาวีแล้วสิไปเฮ็ดงานไอ้อาร์ไบต์ ถ้าบ่ ถ้าบ่แม่นวันหยุดนะครับผม วันหยุดเขาเจ้าอาจจะไปรับจ้าง เพื่อจะได้รายได้เสริมนะครับผม อันนี้มันก็เป็น แล้วแต่คนนะครับผม อย่างพี่สนอง พี่สนองก็ไอดอลผมคนหนึ่งนะครับผม สนอง วรรณสาเนาะ ก็เป็นแรงงานที่มาแบบวีนะครับผม ก็ได้ไปช่วยเมียช่วยหยังรับจ้าง เลาก็ไปรับจ้างนำเมียเลานะครับผม โอ๊ย สนุกสนานนะครับผม อ้ายสนอง เลามา เลามาแบบวี มา มาแบบวีซานะครับผม แต่เมียเลาผมก็บ่แน่ใจมาแบบหยัง <laughs> มาแบบหยังก็ช่างเขาเจ้าเถาะนะครับผม <coughs> ทีนี้ การเฮ็ดงานแบบผีน้อยน่ะ ค่าแรงขั้นต่ำนะครับผม ผู้ชายนะครับผม เดี๋ยวนี้นะครับผม ขั้นต่ำหนึ่งแสนนะครับ ขั้นต่ำหนึ่งแสนวอนนะครับผม ถ้าคุณไป ถ้าเจ้าเฮ็ดงานเบิดเดือน เบิดเดือนเลยบ่หยุดเลยน่ะ สามล้านนะครับผม ผู้เดียวนะครับผม สามล้านนี่ หกเจ็ดหมื่น มันต่ำต่ำนะครับผม ผู้เดียวน่ะ เจ้าสิมาว่าเกาหลีคือคุกได้จั่งใด มันบ่แม่นนะครับผม หม้องพักหม้องเซา ผมสิบอกเลยนะครับผม หม้องพักหม้องเซาบ่ว่าสิเป็นงาน อ่า อาร์ไบต์ งานโรงงาน หรืองานหยังนะครับผม เขาเจ้าสิมีบ้านให้นะครับ หรือบ่ซั้นก็สิเป็นห้องเช่า อพาร์ตเตอร์ หรือสิเป็นตู้คอนเทนเนอร์ให้นะครับผม แต่ก็ว่า อ่า คนที่แบบว่าเฮ็ดงานมาวีก็มีแบบ อ่า ที่พักแบบซอมซ่อก็มีนะครับผม มันก็มีคือกันนะครับผม แต่ว่าก็บ่เสมอไป แต่ว่า แต่ถ้าว่า อ่า สิให้มันคือจั่งคุกเนี่ยมันบ่คือนะครับผม มัน มัน บ่าวบิวฟันธงได้เลยว่าบ่แม่นนะครับผม มันเป็นอิสระมากมากเลยสำหรับผีน้อยที่เฮ็ดงานนะครับ อาจจะไปเที่ยวไปหยัง อ่า แบบเกรงเกรงจักหน่อย แต่ว่าไปได้บ่ไปได้นะครับผม บ่าวบิวก็ไปตลาดไปหยังไปธรรมดานะครับผม ย่างผ่านตำรวจ ตำรวจเขาก็บ่จับเดะครับผม ญ้อนหยัง ญ้อนเราบ่ได้ไปสร้างความวุ่นวายนะครับผม ญ้อนเราบ่ได้ไปสร้างความวุ่นวาย เราบ่ได้เฮ็ดเรื่องผิดกฎหมายนะครับผม ถึงเราสิมาเฮ็ดงานในเกาหลีแบบผิดกฎหมาย แต่ว่าตำรวจเขาบ่ได้สนใจนะครับผม ถ้าเป็นตำรวจ ตม.นี่ เออ มันก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผม แต่ว่าถ้าเป็นตำรวจพื้นที่ธรรมดานะครับ เขาสิบ่มาสนใจเรานะครับผม เขาบ่ก้าวก่ายด้วยซ้ำไป เขาจับได้บ่ เขาจับได้ครับ บ่แม่นว่าเขาจับบ่ได้ แต่เขาบ่มาสนใจดอก เพราะว่าหยัง เพราะว่าเรานี่เฮ็ดประโยชน์ให้บ้านเมืองเขานะครับ เรานี่เฮ็ดประโยชน์ให้บ้านเมืองเขา ซุมื้อเนี่ยแรงงานมันขาดนะครับผม แรงงานมันขาด เขาเจ้าอะต้องการมากมาก ต้องการแรงงานบ่ว่าสิเป็นจากเวียดนาม จากไทย จากจีน จาก จากภูฏาน จากทุกที่ที่ส่งเข้ามานะครับผม คือเขาต้องการ ตอนนี้ก็กำลังส่งเข้ามา แต่ว่าส่วนมากตอนเนี้ยก็สิเป็นที่ อ่า กัมพูชานะครับ ส่งเข้าดู๋นะครับผม ที่ตอนนี้ที่บ่าวบิวได้ยินข่าวมาตอนนี้ก็คือส่งดู๋กว่าหมู่เลยสิเป็นแรงงานกัมพูชานะครับผม แล้วก็แรงงานไทยก็ทยอยมาเรื่อยเรื่อยนะครับผม ก็มาเรื่อยเรื่อยนะครับผม มาเรื่อยเรื่อย แต่ว่าคนเราทั้งประเทศนะครับ แข่งกัน แข่งขันกันมาเกาหลีนะครับผม เกาหลีนะครับผม แรงงาน ซุมื้อนี้รายได้ขั้นต่ำนะครับผมสิตกอยู่ที่ประมาณ ถ้าผู้เดียวนะครับผม ถ้าผู้เดียวสิตกอยู่ประมาณจัก ห้าหมื่นขึ้นไปนะครับ ห้าหมื่นขึ้นไปนะครับผม แล้วแต่คนขยัน นะครับผม อันนี้ก็คือเว้ารวมรวมเลยเทิงแรงงานแบบมาถูกกฎหมายและผิดกฎหมายนะครับผม ค่าแรงมัน มันสิอยู่ประมาณนี้ นะครับผม อย่าง อย่าง เอ่อ อ้ายที่บ้านเดียวกันกับบ่าวบิวเนี่ย เลามาเฮ็ดงานก่อสร้างนะครับ เลามาแบบฟรีนะครับผม เงินเดือนตอนนี้อยู่ที่ประมาณ บ่แม่นเงิน บ่แม่นแค่เงินเดือนครับ แบบรวมรวมก็สิเป็น โอ ที เป็น อ่า อ่า หลายหลายอย่างนะครับผม ก็ตอน เดือนนี้เลาได้สองล้านแปดนะครับผม เจ้าก็คูณไปครับ คูณไปครับ สองล้านแปด สองล้านแปด หารเท่าใดล่ะ หารสามสิบห้านะครับผม ตีไปสูงเลย สามสิบหกนะครับผม ลองหารเบิ่งครับ สะ สองล้านแปดหารสามสิบหกนะครับผม สิเป็นเงินไทยเท่าใดนะครับผม บ่าวบิวบ่ได้เอาเครื่องคิดเลขมา เอาตีไปสองล้าน หนึ่งล้านต่อสองหมื่นเจ็ด นะครับผม หนึ่งล้านต่อสองหมื่นเจ็ด เท่าใดล่ะ ตีไปสามล้านก่อนก็สิเป็นหกล้าน หกล้าน เจ็ดล้าน ไปเจ็ด เจ็ดหมื่น โอ้ เจ็ดหมื่นพู้นเดะพี่น้องเอ้ย เกือบเจ็ดหมื่นพู้นเดะครับ หกหมื่นกว่าเกือบเจ็ดหมื่น ผู้เดียวนะครับผม ถ้าได้สามล้านนี่ โอ้ย เจ็ดหมื่นเนาะเนาะครับพี่น้อง เอาซื่อซื่อซะครับ แต่ว่าผมกับเมียนี่เฮ็ดงานสองคนนะครับผม เงินเดือนแสนกว่านะครับผม ต่อเดือนนะครับ ต่อเดือน ที่พักที่พักที่เช่าเนี่ย บอกเลยว่า ดีครับผม ก็บ่ ถือว่ามันดีมากนะครับผม แต่ว่าดีกว่าบ้านผมแท้แท้ นะครับผม คือหยังติ บ้านอาจจะบ่ใหญ่นะครับผม บ้านอาจจะหลังบ่ใหญ่นะครับ แต่ว่า ข้าวของเครื่องใช้นี่มีทุกอย่างนะครับผม เข้ามาที่แรกเลยครับ ห้องน้ำ ที่บ่าวบิวแบบว่า ต้องแบบว่า เป็นคนขี้ยากเถาะไป บ่แม่นว่า ขี้ยากดอกแบบว่า ขอโทษนะครับแบบเว้าบ่สุภาพนะ ก็สิ แบบว่า เอ่อ จั่งใดล่ะ เป็นคน สิ อิหยังกับห้องน้ำแหน่จักหน่อยหั้นนะครับผม บ่าวบิวก็ แต่ว่า มักหม้องห้องน้ำสะอาดสะอาดแหละ ถ้าว่าพื้นว่า อาราไบนี่ห้องน้ำบ่มีนะครับ ต้องขี้นำป่า แต่ว่าหม้องบ่าวบิวนี่สิเป็นชักโครกนะครับผม เครื่องซักผ้านะครับผม ที่สิมีให้นะครับ ห้องน้ำส่วนตัว ชักโครกนะครับผม เครื่อง อ่า ซักผ้านะครับ ก็สิมีให้นะครับ ถ้าเราหนาวนะครับผม เครื่องอุ่น พื้นอุ่นก็มีนะครับผม ถ้าเราร้อน แอร์ก็มีเปิดนะครับ ห้องครัวก็มีเฮ็ดอะห้องอาหาร ตู้เย็นก็มีให้นะครับผม ข้าวก็มีฟรีนะครับ Wi-Fi ฟรีนะครับ ติดต่อทางบ้านสบายนะครับ บ่มีติดขัดนะครับผม บอกเลยว่า Wi-Fi นี่โคตรแรงนะครับ แรงมากมาก สุดยอดนะครับ นอกจากนั้นก็สิเป็นแก๊สฟรี ไฟฟรี เอาง่ายง่ายพักฟรี อยู่ฟรี กินฟรี จบนะครับผม กับข้าวกับน้ำบ่ อยากกินหยัง สั่งเอา ซื้อเอา อยู่ในเกาหลีมีร้านไทยนะครับ นะครับผม เราอยากได้หยังเราสั่งเอาใน Facebook เรา เรามี Facebook ทุกมื้อนี้ช่องทางการขายออนไลน์นี่มันเป็นแบบง่ายมากมากนะครับผม ง่าย ช่องทางออนไลน์นี่ง่ายนะครับผม หาซื้อขายออนไลน์นะครับ เป็นอิหยังที่แบบว่าสะดวกสบายนะครับผม แต่พวกเจ้าสิว่าเกาหลีมันคือคุกได้จั่งใด มันบ่แม่นนะครับ ถ้าเป็นผีน้อยน่ะแฮ่งคักนะครับผม สบายคักนะครับ บ่มีมาจ้ำ จ้ำจี้จ้ำไชหรอกครับ แต่ว่ามันมีบ่ที่แบบว่าเจ้านายเถ้าแก่ที่แบบว่า เจ้า เจ้าจี้เจ้าการก็มีนะครับผม มันก็มี มันมีทุกรูปแบบนะครับ มีทั้งบ่จ่ายเงินเดือนก็มีนะครับผม นายจ้างมันก็มีหลายรูปแบบครับผม ถ้าเราบ่พอใจเราก็แค่ย้ายนะครับ เขาบ่ได้มาบังคับเราดอกครับ บังคับบ่ หนีตั่วเนาะ สิไปยากหยัง น้องเอ้ย เฮ็ดงานในเกาหลี คันว่าเกาหลีคือจั่งคุก โอ๊ย ผมล่ะฟังแล้วผมผิดหู พี่น้อง โอ๊ย หญ้าจักแม่นหลายพี่น้อง ถอนหญ้าให้ข้าวโพดเดะเดี๋ยวนี้ ถอนหญ้าให้ข้าวโพด โอ๊ะ โอ๊ย โอ๊ย หมาก็จักสิเห่าเฮ็ดหยังดอกบุ หมาก็ดาย เดี๋ยวมื้อหน้าบ่าวบิวสิพาไป <coughs> ชมวิวนะครับผม บ่าวบิวสิพาไปนั่งเว้าแล้วก็เบิ่งบรรยากาศมื้อแลงนะครับผม ก่อนสิค่ำนะครับ โอ้ย ถอนหญ้าไปนำเนาะ น่ะ ถอนบ่ได้ หลายแรง เดี๋ยวข้าวโพดบ่ใหญ่ ข้าวโพดกำลังมาแล้วพี่น้อง เบิ่งข้าวโพดผม <coughs> มีหม้องปลูกผักปลูกหญ้าให้กินพี่น้องเอ้ย สิว่าเกาหลีคือจั่งคุกได้จั่งใด ฟังแล้วผิดหู เบิ่งเอาโลดเด้อ ว่าเกาหลีคือจั่งคุก มันคือตรงใดบ่เข้าใจ ว่าอยากกลับบ้านติ ก็มีคนพากลับพี่น้อง โอ๊ย แมงวันก็ดาย ตอมกล้อง โอ้ย ส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ถอนหญ้าต่อก่อน